สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม อยู่กับผมรายการอีสานอินดี้ทีมงานลูกอีสานนอกบ้านเนาะครับ อันนี้มาเอามิมครับพี่น้อง หังอยู่บักยางสูงครับพี่น้อง ลุงเป็นผู้ขึ้นครับ แต่ว่าเพิ่นว่า หัวน้ำหัวน้ำหวานนี่พอใส่ได้ แต่ว่าหางขาวงามครับพี่น้องเป็นมิมมาอยู่ใหม่เนาะครับ เดี๋ยวสิ งามส่ำใดเดี๋ยว แต่ว่าเพิ่นว่าหางบ่ใหญ่ครับผม เดี๋ยวเอาลงมาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ครับกำลังลงมาแล้วครับ กำลังพาปลา <laughs> ละมอลงมาแล้วครับพี่น้อง มันมีงาหน่อยๆกันไว้วะ ลุงสัน นั่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันอันงาพามัน มันพางาไหม อือหือครับพี่น้องกำลังลงมาครับ ครับผมมาแล้วครับ น้ำหวานหลายเตะ แม่พี่น้องยืนยันแล้วว่าน้ำหวานหลายครับพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับ ดูเหมือนพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ครับมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงสันจอดก่อนจอดก่อน เนี่ยมันตก ใส่หมวกแป๊บ <laughs> มาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอางานนี่ออกก่อน มาแล้วครับพี่น้อง ลงมาแล้วครับพี่น้อง จอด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  นี่ละจอดซ้ำนี่ละ มาแล้วครับพี่น้อง โอ้โหหางยางสวยครับ น้ำมันน้ำหวานล้นครับพี่น้อง หางหน่อยๆน้ำหวานปิดเลยพี่น้องป๊าดปุ่นน้ำหวาน หางขาวงามครับป๊าดน้ำหวานไหม โอ้พี่น้องคุ้มค่าครับหางน้อยบ่เสียเปล่าครับขึ้นสูง แต่ว่าเบิ้งน้ำหวานพี่น้องเอ้ยปุ่นนะ หัวน้ำหวาน ตูไม่ดีครับพี่น้องยังไงก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับผมรายการอีสานอินดี้ทีมงานลูกอีสานนอกบ้านเฮาครับ อ่าเดี๋ยวเป็นการทำมาหากินแบบอีสานบ้านเฮาครับผมเดี๋ยวก็สิหา คลิปใหม่เฮ็ด อี พี ใหม่มาลงเรื่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม สวัสดีครับ